ขาจะล้มนะลูก มันจะล้ม
ติดนะ
ติดแล้ว หลานเยอะแยะเลย เจ้าขามาล้มแล้วปูนฟาดเลยนะลูก
ล้อมอยู่แล้วตา ถ่ายอะไรอ่ะ
เอออย่าให้อย่าให้ล้มนะล้มฟาดเลย อย่าที่ลูกเล่นดีๆมันล้มได้
รู้แล้ว
ท่านหนูเล่นตุ๊กตาเลยนะท่านหนูเล่นอะไรลูกเออเล่นน้องเหรอ หนูเล่นน้องเว้ย
ไม่ใช่ตุ๊กตาของหนูหรอก ตุ๊กตาของหนู
ท่านหนูเล่นน้องนะ
ไอเด็กผี เด็กผี อ่า
หลานสาวบ้านไปหมดเลยเยอะไปหมดเลย
อ่า ใช่ไหม
มาล้มได้เล่นดีๆนะลูก
รู้แล้วจ้ะคุณ อุ้ย เอาอีกทางลงก็ได้
พี่เอ็มเอาแกงมาให้มันโน้นยังล่ะ
ว่า
ตัวอะไร
ว่า
ธนูวางสายเข้าตานะลูก วางสายเข้าตานะ
เข้าอยู่แล้วตา
นอนนี่ไหมล่ะ เช้าไปเรียนป่ะล่ะ ฮะ
ไปแม่ไม่หยุดแน่
<laughs>
โอ้โหจักรยานสีฉัน ยาย